สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ในเรื่องของประเด็นความรู้เกี่ยวกับตัวของ การตัดตัวของตุ้ม นะครับ ตุ้มทาบแบบลอยนะครับ ที่จะเอามาชำกัน สมาชิกก็ถามมาว่า เราจะมีในเรื่องของการที่ว่าเราจะรู้ได้ไงในเรื่องของที่ว่า เราจะตัดมันได้แล้วนะครับ มีวิธีการสังเกตยังไงนะครับ ซึ่ง การสังเกตของเราเนี่ย อันนี้เป็นกิ่งที่ตัดมาแล้วนะครับ การสังเกตของเรามี2อย่างนะครับ สิ่งที่1นะครับ ก็คือว่าให้สังเกตรากนะครับ ถ้ามันมาเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้ามันเป็นหน้าแล้งนะครับ ก็จะถือว่าไม่เยอะมาก แต่ขนาดนี้ก็สามารถเลี้ยงต้นได้แล้ว แล้วก็เรียกว่าชำแล้วก็จะแตกยอดไวนะครับ ใน หน้าแล้งแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบที่2นะครับ สิ่งที่2ที่ต้องสังเกตก็คือ แผลตัวของ ที่เราทาบมาเนี่ยมันกลืนกันหรือว่ามันสนิทหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันที่ ต้นฝรั่งจริงนะครับ ว่าก่อนตัดเรามีการสังเกตอะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างกิ่งที่พร้อมจะตัดนะครับ ก็ การสังเกตนะครับ ให้ดูในเรื่องของ จุดตรงนี้นะครับ แผลก็จะ ติดสนิทแบบนี้นะครับ จุดที่2ก็คือ ให้ดูรากนะครับ นี่คือที่จะพร้อมเรียกว่า พร้อมที่จะตัดรากได้แล้วนะเขาเรียกว่าตัดกิ่งออกไปชำนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์การรอดถ้ารากขนาดนี้ก็จะรอดดีกว่าตัวของ ที่รากน้อยๆครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วง หน้าแล้งนะครับ เป็นฝรั่งของวอลซือที่เราได้มีการ ทาบกิ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผลที่ลักษณะแผลที่ปูดนะครับ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ที่พันแล้วมันปูด อันนี้พร้อมที่จะตัดออกไปแล้วนะครับ อันนี้มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าไอ้รากเยอะๆแล้วรากเดินรากแก่เป็นยังไงนะครับ รากเดินคือถ้าเราทาบเริ่มต้นจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ถ้ารากแก่ก็จะเป็นสีนี้ ครับ ว่าถ้าเราพร้อมตัด สำหรับการทาบตุ้มลอยก็คือรอรากแก่แบบนี้สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ สองอย่างเนื้อจะปูดแบบนี้นะครับ แผลปูดติดสนิทแบบนี้ ต้นก็จะสามารถเลี้ยง ตัวของกิ่งที่เรามาทาบได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว หงเป่าซือเหมือนกัน ก็ให้ดูตัวนี้จะเป็น เรียกว่า ดกครับ ติดลูกดกทุกกิ่งเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นกิ่งที่ถูกทาบนะครับ แล้วก็จะ สวย อันนี้ก็พร้อมตัดนะครับ ครับหลังจากตะกี้นะครับ ที่ผมพาไปดูที่สวนมาแล้วนะครับ ว่าการดูแผลมี การดูอย่างไรบ้างนะครับ ว่าจะสามารถตัดได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งที่ตัดมาแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะเป็นกิ่งที่เราจะเตรียมส่งลูกค้านะครับ สิ่งที่ต้องปฏิบัติตรงนี้หลังจากที่ตัดมาแล้วนะครับ ก็คือให้รีบนะครับ มาทำการกรีดนะครับ ถุงนะครับ ทีแรกผมจะเคยบอกว่ากรีดด้านล่าง สังเกตว่าน้ำจะเข้าช้านะครับ ผมก็เลยนะครับ กรีดด้านบนเป็น2แผลแบบนี้นะครับ แต่แล้วเนี่ยในการหลังจากที่เรากรีดแบบนี้นะครับ เราจะต้องเอามาแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ ซึ่งการที่เราจะผสมน้ำยาเร่งรากนะครับ การผสมอย่าให้น้ำยาเร่งรากเนี่ยถึงตัวของแผลนะครับ ผสมขึ้นมานะครับ ให้ท่วมแค่ตรงนี้พอ อันนี้พอดีมันเป็นที่ใช้ไปส่วนหนึ่งแล้วมันก็แห้งไปให้ท่วมแค่ถุงนะครับ ประมาณนี้แช่ลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แช่ทิ้งไว้จนน้ำมันอิ่มนะครับ เต็ม ตุ้มแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ พอเราได้ตุ้มมานะครับ แบบนี้นะครับ การที่เราจะ ชำลงกระถางนะครับ เพื่อให้มันแตกกิ่งแตกก้านได้เร็วนะครับ เราก็ต้องมีการผสมดินเตรียมดินไว้ อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดนะครับ ก็คือถ้าเกิดใคร ยังไม่รู้สูตรในเรื่องของการเตรียมดินก็ให้ย้อนกลับไปดูสูตรที่ผมได้ลงไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมดินผสมเพื่อที่เอาไว้ชำต้นไม้นะครับ ตรงนี้เราจำเป็นจะต้องตัดตัวของ เชือกที่ล้างไว้ตอนที่เราไปทาบตุ้มตอนนะครับ เสร็จแล้วก็ ตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกรีดจุกมันด้านบนนะครับ จุกสีเขียวแบบนี้นะครับ เอามีดจิกเข้าไปนะครับ กรีด นะครับ ให้ขาด แบบนี้ พอเสร็จแบบนี้นะครับ เราค่อยๆ ถางมันออกนะส่วนหนึ่งมันจะขาดจากที่เรากรีดเติม ตัวของน้ำยาเร่งรากเข้าไปนะครับ น้ำยาเร่งรากตรงนี้ก็ใช้ผมใช้เป็นของยี่ห้อ G15 นะครับ ให้หามุมนะครับ ที่มันไม่ค่อยมีรากแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กรีด ค่อยๆ เพราะว่าตัวของ ตุ้มหรือว่าตัวของขุยมะพร้าวตัวนี้ที่เราทำเนี่ยเราอัดแน่น มันจะไม่หลุดอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำยานะครับ ต้องมาวางทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ ให้น้ำยามันสะเด็ด เวลาเราแกะนะครับ ตุ้มมันจะไม่เละนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ค่อยๆเอาถุงออกนะครับ ถ้ากลัวว่าตุ้มจะแตกก็ให้เอานิ้วเนี่ยดันไว้แล้วก็ค่อยๆปลอกเนี่ยเอาถุงออกแบบนี้นะครับปึ๊บ นะครับ แบบนี้เสร็จแล้วก็ เตรียมตัวที่เรียกว่า เอาไปสู่ในขั้นตอนการชำนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียม ดินสำหรับการชำก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้มีการกรีดตุ้มนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะเอาเข้าสู่ในเรื่องของการชำลงกระถางนะครับ เราก็ทำการนะครับ เตรียมเอาดินใส่เข้าไปนะครับ นี่นะฮะ ใส่ดิน เสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการเอาตุ้มเนี่ยลงไปนะครับ เพื่อ ตรงนี้นะครับ ให้สังเกตว่าคอของตุ้ม ที่เราทาบมาตรงนี้นะครับ ให้เสมอ เหลือขอบไว้ประมาณสัก 1-2 เซนนะครับ เพื่อที่เอาไว้เวลาเราลดน้ำลงไปนะครับอันนี้ก็จะเติมดินลงไป นะครับ ดินเราก็เป็นดินผงนะครับ ผสมตัวของปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเก่า เพื่อที่จะ กระตุ้นในช่วงการเจริญเติบโตในช่วงแรกนะครับ เราก็จะมีในเรื่องของการ ผสมตัวของปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเก่าเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็อัดดินรอบข้างให้แน่นเลยนะครับ อันนี้อัดดินนะครับ ให้เหลือพื้นที่การเติมน้ำไว้นะครับ ด้านบนแบบนี้นะครับ เพื่อที่ เดี๋ยวเราเวลาเราลดน้ำลงไปน้ำมันจะได้ไม่ไหลออกไปด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ เสียบเพื่อประคองต้นนะครับ จริงๆตัวนี้มันทำได้2อย่างนะครับ คือจะเสียบที่หลังก็ได้ เพราะว่าต้นนี้ เรียกว่ามันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้เก็บไว้ปลูกเองนะครับ ก็ ที่ผมยังไม่เสียบไปพร้อมตุ้มเพราะว่าผมรู้แนวตำแหน่งของตุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่ากลัวว่ามันจะโดนตุ้มก็ขนาบเอาไปตั้งแต่ตอนแรกได้เลยนะครับ อันนี้ก็เสียบไปแล้วก็ทำการมัด ประคองไว้นะครับ เทคนิคตรงนี้นะครับว่าถ้า จะทำให้ตัวฝรั่งที่เป็นแบบตุ้มทาบหรือ เป็นกิ่งตอนก็ตามนะครับ ถ้าในกรณีที่มันเป็นหน้าแล้งแบบนี้นะครับ แล้วจะกระตุ้นให้เขา แตกยอดได้เร็วนะครับ ไม่เกิน15วันเนี่ย ฝรั่งจะสามารถแตกยอดใหม่ได้ แล้วก็จะเป็นยอดที่สวยงามนะครับ ก็ให้เราลิดใบให้เหลือ นะครับ ลิดออกไปเลย3/4ของต้นเลยนะครับ ก็ถ้าอย่างไอ้ต้นนี้ก็ผมจะเหลือแค่ ปลายยอดแค่อย่างละคู่นะครับ ก็ จะเอาออกส่วนใหญ่เพื่อป้องกันการเหี่ยวการคายน้ำของใบนะครับ ยิ่งเอาไว้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ อัตราการรอด นะครับ ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะน้อยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูผลกันว่า ถ้าลืมบอกครับ หลังจากพอเรา แอดดินไปเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปรดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วก็นำเก็บเข้าในที่ร่มนะครับ เอาไว้ในที่ร่มนะครับ15วันนะครับ ก่อนที่จะเอามาโดนแสงแดดนะครับ อันนี้มาดูผลที่เราได้มีการทำอันนี้ก็เป็นตุ้มทาบเหมือนกันนะครับ ผมชำตุ้มทาบตรงนี้ไว้นะครับ ประมาณ20วันแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันแตกใบใหม่เลย อันนี้เอาใบออก 100% เลยนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวของฝรั่งเจ้าหงเปาซือเนี่ยแตกยอดใหม่ ทั้งกิ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่า ยิ่งเราเอาใบน้อยนะครับ ไว้น้อยเท่าไหร่นะครับ ตัวของต้นเนี่ยก็จะสามารถแตกหรือว่า กระตุ้นการที่ เจริญเติบโตในช่วงแรกเนี่ยได้ไวขึ้นนะครับ มันก็เรียกว่าไม่ทำให้ตัวของ ต้น ที่เราชำนะครับ เสียหายได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้รับความรู้กันไปอย่างเต็มที่นะครับสำหรับประสบการณ์ที่เอามาแชร์กันในวันนี้สำหรับการ ชำ ตุ้มทาบนะครับ ให้รอด 100% เลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมสมาชิกใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อติดตามทุกคลิปวิดีโอที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ